อย่าวิพากษ์วิจารณ์คนอื่น ถ้าคุณยังไม่รู้ความจริง เรามาฟังด้วยกันครับ มีผู้ชายรวยคนหนึ่ง พาคุณแม่ลงจากรถปอร์เช่ เดินเข้าไปในคลินิกทันตกรรม เพื่อใส่ฟันปลอมให้คุณแม่ของเขา เลือกไปเลือกมา ในที่สุดคุณแม่ก็เลือกฟันปลอมที่ถูกที่สุดในร้าน คุณหมอแนะนำว่าให้ใส่แบบดีๆไปเลย แต่คุณแม่ปฏิเสธ ส่วนลูกชายก็เล่นแต่โทรศัพท์ไม่สนใจแม่เลย ในเวลานั้น คุณแม่ของเขาใช้มือที่สั่นไม่หยุดนั้น หยิบถุงผ้าออกมาจากกระเป๋าเสื้อ และเปิดออกทีละชั้น แล้วก็หยิบเงินออกมาเพื่อจ่ายเงินมัดจำ คุณหมอนัดหมายว่า หลังจากนี้อีกหนึ่งสัปดาห์ค่อยมาใส่นะครับ หลังจากที่แม่และลูกชายออกจากร้านไป คนในคลินิกก็เริ่มสาปแช่ง ผู้ชายรวยว่า แต่งตัวดี ขับรถหรู แต่อกตัญญูจังเลย จิตใจทำด้วยอะไร แม่ตัวเองจะใส่ฟันปลอม ก็ไม่ยอมจ่ายเงินเพื่อเอาแบบคุณภาพดีๆอ่ะระหว่างที่นินทากันอยู่ ผู้ชายรวยก็กลับมาอีกครั้ง เขาบอกว่า คุณหมอครับ รบกวนคุณหมอใส่ฟันปลอมที่ดีที่สุดให้แม่ผมนะครับ ค่าใช้จ่ายผมจ่ายเองครับ จะแพงขนาดไหนก็ได้ แต่คุณหมอต้องไม่บอกแม่ผมนะครับ เพราะแม่ผมเป็นคนประหยัดมากๆ ผมไม่อยากให้เขารู้สึกไม่ดีกับเรื่องนี้นะครับ เรื่องนี้เราก็ฟังจบแล้วนะครับ ดังนั้นอย่าวิพากษ์วิจารณ์คนอื่น ถ้าคุณยังไม่รู้ข้อแท้จริง การเรียนรู้ที่จะหุบปากนั้น คือปัญญาที่เราต้องเรียนรู้อยู่ตลอดชีวิต คุณเห็นด้วยกับผมไหมครับ กดติดตามผม Alibàba เราก้าวหน้าไปด้วยกันครับ